ใส่สมองมันเมื่อยเด้
โอ้ยอยากใช้สมองดิ
ที่ไรครับโอ้กูรับบ่ได้กูรับบ่ได้
<laughs>
จนสิหมดแล้วแต่ว่าในหุ่นยังเต็มอยู่
ฟาร์มหนูจุดๆ
อันนี้มันมีลูกน้อยน้อยน้อย
ได้หนูเรียบร้อยครับได้หนูมาประมาณโลกว่าครับแบ่งให้พ่อตัวหนึ่งคนละตัวครับ แต่ว่าอันตอนนี้เอาหัวอาหารปลาปลานี้ปลานิ่นปลายังครับซื้อมาสอบหนึ่งมาไว้ถ้ากินครับไว้แต่ ถ่ายคลิปถ่ายยังไว้แต่บ้านแหกินกันครับ เลี้ยงไว้ให้มันใหญ่ หนึ่งสอบไว้แล้วก็หัวอาหารไก่ครับ สิ่งที่รัก เพลิดเพลิน ได้หนูมาแล้วครับหนู ตัวละ ประมาณแปดขีดครับหนู เบิ่งเลย ตัวโคตรใหญ่ จะโดดกัดมือครับ ยายสาก็ออกมาทำความสะอาดครับมือ พอดีว่ายามฝนครับ หญ้ามันจะขึ้นแน่แล้ว เบิ่งทางนี่มีไผอยู่เนี่ย นาน เสียงสวรรค์มาแล้วมึงเจอ
ยัง
<laughs>
ไปแม่
เออ เร็วมาดูมา
บ่แม่นหลงทาง
ทำความสะอาดครับ ยายสาไปยังไม่รู้ไปยัง
ดีมากวันนี้
เล็กสีอหย่าง
เล็กสีอันเคยว่าเนี่ย
เพิ่นเพิ่นถามหาอยู่แต่ว่าเห็นบ่รู้
เอ้าปีปีไหมทำสองนี่
บ่เห็นบ่เคยเห็น
มึงจะไปยัง
สิไปอีหยังถามไม่ซื้อ
ห้อง หาหลานที่กลุ่ม
บำรุง เอ้ปรากฏเห็นอยู่แต่ว่ามันเขาขี่แบบขี่เมียงขี่เมียงมาแล้ว
เอ้า
บ่ ไม่รู้แล้ว มันดอกมาตัด ต้นไม้ต้นไร
โต๊ะอันนี้เอามาอย่าง
เลี้ยวบ่มือนี่บ่เลี้ยวแม่นบ่
โอ้ยมันสีเหลียวเนาะว่า
สิไปล้างถ้วยถ้วยแช่ไว้นั่นหลายมื้อแล้ว
ไปไปไปจังไงไปล้างถ้วยแล้วมาเอาหลาน
นี่มาเท่า
ช่วยเขา
ทำความสะอาดนี่แหม
ไปเมื่อยไปกี่ข้าง
<laughs>
ไปนั่งชูเฮ็ดไปแห้งไปเอาหลาน
เอาแม่ก็บ่ไปเอาหลานจ้ะ
กูไม่อยากเอา
แม่ โอ้ย มาเฮ็ดหยังนี่
สามคนบุญเอาหลานมากุ้มก็เกินไปแล้ว
มาเฮ็ดหยังนี่
มาเป็นผู้จัดการ
<laughs> ผู้จัดการผู้จัดการนั่งห่มสั่งสั่งสั่ง
ใส่สมองมันเมื่อยเด้
โอ้ยอยากใช้สมองดิ
นี่มา
ฮะ
เฮ็ดน้ำกันแล้วพูดเรื่องทำความสะอาดเพื่อจะเอาผ้ายังมาปูตัวผ้าข้างหลังออก
กูเฮ็ด
<laughs>
เขาขนออกว่า
เริ่มหกเนาะมัน ยามฝน
จะใส่กำลัง ชีวิตตัดหญ้า
พ่อกินแล้วย้อน
บ่แล้วก็ยา
อย่างหนวกหูตัวนี้
เฮ้อ กูบ่อยากอยู่หูว่างเว้ย
อืม
อันนี้บ่ ปวดออกมาหุบ
มันก็จะไข่เก่าๆ
ตัดหญ้าซะก่อนให้ขวด
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งไปใส่ขวด
ล้างถ้วยก่อน มาล้างถ้วยเร็วจะให้เงินเนาะ
บ่แม่นอ้ายคน
สองร้อยบักโดมาล้างถ้วยสองร้อยเลยนี่ เอาบ่ คิดว่า ล้างถ้วยพอมึงนี่เร็ว ก็ได้ล้างถ้วยครับพอดี เพิ่งกำลัง อกหักกำลังเหือดกำลังบ้า ไปหาสงสัยไปหาถ่ายคลิป
บ่ไปหาถ่ายคลิปก็บ่เอิ้นโน่
ฮะ
หนีป้าแต่โน่ปานน่ะบอกว่าแบกแต่ลูกไป
โอ้ยบรูน้ำเด้ออันนี้ มาเขาย่างดีได้นี่ไปกินปิ้งหนูเนี่ย หมดลงกันหน่อย เรียบร้อยครับไปภารกิจอื่น โอ้วินโดว์ก็ทำงานวันนี้ เร็วเร็วเร็วออกกำลังกายให้มันเมื่อออกมันจะได้กินปิ้งหนู ให้มันลดลงจะหน่อยนะความอ้วนนั่น มันบ่มีมือหลอกเลยนี่ล้างถ้วยข้าวเดียวหนึ่ง
มือหลอกคือกัน
เป็นนี่หยัง
มือหลอกตากแดด
เล่นเกมไลฟ์บ่
มือหลอกตากแดด
เก็บยังเก็บนี่มึงดูเก็บไปขายพอดี
เก็บไปให้ย่า ย่าบ่ให้ขาย
บ่เอาไปแจกตัวฉันบ่ขาย
ย่ากิน
มันขายบ่ได้ดอกซ้ำนี้ซ้ำดอกเคียน
หอนพอละ
โอ้
พอแล้ว นี่นี่นี่ ย่าอยู่หลังรถย่าเด้อ
มึงดู ไปใส่เอาเนี่ย
เอาไปตากแดดไปเนี่ย
Big Cleaning Day บอกเขาเอิ้น ทำความสะอาดครั้งยิ่งใหญ่ นี่ดอกแคครับ โอ้บักโด ดอกแกมันก็เอาบ่โด เบิ่งครับ ดอกแกก็เอา มันกอก ขยับมาเทละนิดแล้วครับจากของแรกมาของสองของสาม ไปเรื่อยๆฟันฟันฟันมาอีกก็ทีเดียว ทางนี้แดดจ้ามากเลย นี่ยัง ห้องนี่ยัง ฮะ
ไปนี่ก็ไปเบิ่งตัวห้องหยัง
ห้องยัง <laughs> พาไปเบิ่งยายสาจมครับ จมเมียงอ่ะ ในสัมผัสด้วยจมเมียงนี่
ไม่กี่ไรแล้วอันแฮม
เอามาถามแม่มยังไง
มึงดูจังมือแล้วนี่
ยังไม่รู้
กี่ไรครับโอ้กูรับบ่ได้กูรับบ่ได้
<laughs> ตามบ่ได้ก็ซอยบ่ได้ กิจเจ้าของกิจการเขา พัฒนาการเนาะ
บอกมาแล้วออก
<laughs>
เกินไปแล้ว แล้วคนรับแขกมันคือรับได้ยังไงวะ
ไม่รู้ไม่รู้
มึงดูขี่ยักหยอกยักใหญ่กูทำความสะอาดยังไง กูถามเนี่ยเอากูถามเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้อยู่ ไปแล้ว เขามาทางนี้ไม่ได้ถึงจมอย่างเดียวเลย อยู่บ่อยู่ก็ถึงจม โอ้บดีฟื้นนานเอาพอดียิ่งหน่อยนะ ไปดังไปจี้เขา ฝูงบินต่ำ อันไหนนี่บ่ใช่อันไหนเห็นแล้วบ่ไม่ซื้อไหม
อันปีเลยแหมคือคืออันมันเขาสิสนิมมันหลายมันอยู่เฮียนนั่น
มันคือเขาเด้อวะ นี่บ่
ว่าว่ามันจะแค่มันไม่เห็น
เออว่ามันเคยเห็นอยู่แต่ว่ามันจักอยู่ไสหรอ แปลงร่างเรียบร้อยครับใส่เสื้อแขนยาวเดี๋ยวสีดำ เอาจะเอาซาเล้งของเรา ไปขนไข่ไปขนเออ ใบไม้ใบไรครับซุ่มกิ่งใหม่ที่มันหก เสี่ยวมาถิ่มพี่กล่องพี่น้ำพญาเตา ดอกแค่อีกเดียว เอาวางไว้ซะก่อน สัมมโนครัวพญาเตาครับโอ้อย่าสูบพอง ซองใหญ่โพด ไปครับเจนี่ ซาเล้งขนหญ้า ยี่สิบปีแล้วนะเนี่ยครับโอ้ยี่สิบ ต่ำๆน่าจะมี สิบกว่าปี แต่ว่ามีอยู่แล้วแหละยี่สิบปีแล้วประมาณนี้ สัมภาระ เต็มรถ แล้วก็ยายสาบอกคนนั่นนี่ครับ คนเอา ใส่โคนไว้มีอย่างบ่น้อย ขอตัวก่อนครับ ในการแล้ว
เจ้าบ้านบ่อยู่แขกตั้งวงถ่าเนาะ
ยายซาตัดหญ้าเองเลย
ยันนั่นนะ
นะ
ดึงไหม
อ่ะถือไว้ <laughs> เอาอันนั้นละบ่
โอ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว
ฮะ มันตัดเลยเนี่ย เอา ไอ้ เอ้ย มาอยู่ไกลแล้ว เดี๋ยวถือตาครับ ไปแล้ว ทำภารกิจของเขา สุดยอดแดดใครจะแดดบ่ฮ้อนแดดซื่อๆแดดวิตามินแล้วช่วงนี้ เขาหกแต่สายเกียร์นี่ ว่าลำมันเลยนี่ แล้ว
ว่าไปสิละ
ว่า
เบาเบา
จากแล้วเอากระบอกกันนั่นละ
งานมันที่แดงมาก
การแล้วถึงเวลาเกี่ยไก่ละ เกี่ยไก่กันครับบัดนี้ ก็คนได้สองสามรถแล้ว ก็เริ่มดูดีขึ้นครับ ให้ก็เก่าให้ก็เก่า คุณพ่อเพิ่นแล้วก็มี คุณแม่อันเพิ่นได้ลูกน้อยคนหนึ่งครับแล้วก็ แม่เพิ่นจะจ้างมาซอยครับ พอซอยๆกันไปซ้ำ เพิ่นมีภาระพร้อมครับมีลูกน้อยพร้อมเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งลูกน้อยเพิ่นเดี๋ยวไปเบิ่งลูกน้อยเพิ่นก็จะมาเกี่ยไก่ ใช่ ใช่ ทางนี้เอานี่ครับ หลานน้อยผู้หญิงเลยครับนี่ ผู้หญิงนะครับนี่ ผู้หญิงนะจ๊ะ โอ้เดี๋ยวตื่นเดี๋ยวตื่นเนาะ นอนโดนอยู่ เย็นพร้อมละบรรยากาศดี หมูเช้านี่เอานั่งตักกับ โตบักไง โตบักไงเออเขาจะว่าเด็กหน่อยมันกำลังไงกำลังอันนี้ เด็กหน่อยกำลังอันอุดมสมบูรณ์โอ้ โด มันคือนางมาดเถอะวะ มันไปทำเวียก มึงไปกวดสามบาทมึงแล้วได้บ่ มึงยามไขมันมึงละลายเป็นบ่
นี่คือเวียกแรกเฮ็ดเวียกแล้ว
ฮะ
เฮ็ดเวียกเรียบร้อยแล้ว
เวียกอีหยัง
กดนะ
โอ้ยขาก็เป็นขาไม่หยังพร้อมได้ยังอ่ะ
ได้ตีนไก่ไปต้มไปเปื่อย
เบิงเบิงเบิงหมดหมดจนขึ้นรถมันเลยเนี่ยมึงดูนี่ ก็บอกเอาลงไป มาละลายไขมันเร็วๆอาบ
บ่ละลาย ให้มันละลายโลด
ตากแดดได้ไหมละลายเร็วนี่ มันที่อ้วนอยู่นี่บ่
ญาติเป็นไข่บ่บ่บ่ละลายดอก
เป็นไข่ยัง
ญาติเป็นไข่
ตากแดดเนี่ย ตากแดดจะเป็นไข่ โอ้ เลี่ยมเยอะเสียเหลือเกินนะเราเนี่ย มึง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 ขี้ผงมึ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 ง มันต้องละลายด้วยนี่
อืม
ต้องละลายด้วยนี่ขี้ผง
มันสิเป็นไข่อย่าไปเปิดมัน
เห็นบ่
นั่น
ใจบ่ส่งไง
บ่ใส่
เป็นหยังเข้าไปใส่
มันมันอึดอัด
เล็กน้อยครับ ตามภาษาเล็กน้อย ท่านละเฮ็ดเวียกกับช่วงนี้ ผมก็แห้งโอ้เพื่อจิ เป็นผู้เป็นคนป่านนี้เนาะจนไง แต่นี่ก็ยังบ่ทันละกระดออยู่ ไปครับเรื่อยๆทำเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้เกียร์ใกล้ก่อนครับถึงเวลาแล้ว ครับนี่ก็คือไก่ครับ นี่คือไก่ชนของแฮมเบาครับหลายคนอยากให้รีวิวคือสิแบบว่า เออหลายคนก็สิส่วนมากเนาะครับเขาจะบ่ได้ หลายคนอาจจะบ่ชื่นชอบเพราะเดี๋ยวมันจะเอาเป็นคลิปยาวๆก็สิบ่ได้ครับเดี๋ยวเอาเป็นสั้นๆไปครับแจมๆไป สิ่ง ที่รักอีกอย่างหนึ่งของแฮมเบาๆครับ ไก่ไก่ที่อายุหลายแล้วเขาก็สิควบคุมเขาครับกินข้าว กินข้าวเปลือกกินกินหน่อยลงจะหน่อยครับจังบ่อ้วน ไก่ที่นุ่มๆอยู่เขาก็สิผสมหัวอาหารพร้อมครับ ไก่มีแต่ข้าวเปลือกมันก็ยังอยู่ได้ เสียงเฮลิคอปเตอร์ของยายซ่า พวกอายุน้อยๆต้องหัวอาหารเสริมนิดหน่อยครับ ไก่นมครับไก่นม หกเจ็ดเดือน แล้วก็จะมีเอ่อ มีเงียป่าพร้อมครับมีเงียป่าพร้อมพาไปเบิ่งป่าครับมื้อนี้ บ้านเงียป่า ซื้อมา บ่แพงครับหัวอาหารป่าสามร้อยกว่าบาท พอดีว่าคุณป่าเพิ่น เอากุญแจไปให้เพิ่นเพิ่นสนับสนุนเอาเงินให้มา ก็เลยซื้อเนี่ยมาเกี่ยเงียครับไปถ้ากินกันนี่ละเพื่อ เอฟ ซี ทุกคนมาหา กะทิบ่มีแนวตอนแนวหยังเสียบ่มีเงินกะสิบ้านแหนี่แหละครับสู้กิน โอ้ สุดยอดครับคุณแม่ ลำเองเลยใส่แว่นตาพร้อม เมื่อกี้ทีมงานโทรมาชวนไปแก้แก้เบียร์เพิ่นว่า ปวดแล้ว แต่เพิ่นกินมาหลายครับเพิ่นกินแค่ละขวดสองขวดบ่เกินนี้ครับกินเบียร์ สองขวดนี่คือเบิดขึ้นของเราเลยครับสองขวดนี่ เงียป่ากับเงียไก่ครับ ความสุขอีกแบบครับ เอาเอาปากก่อนนะครับเนาะ เอาไปกินได้นะครับแต่อย่าเอาไปขายหรือเอามาลักเอากันมาขอมากินน้ำกันนี่ดีๆนี่บ่เป็นหยังครับ อันนี้ก็ บ่ท่านมีไผมาลักหรอกครับแต่ว่าเบาไปซื่อๆหมายความว่านะครับ อันนี้ก็สิบ่คุณพ่อบ่ครับเฮ็ดนี่ ทุกสิ่งทุกอย่าง พ่อกับแม่เพิ่นจะ support ตลอดเลยครับ ไก่ แต่ว่าก็ขอโทษทุกคนนะครับที่ขันแม่นมาหากันจิ ขอไก่ต้มก็คือที่บ่ได้ดอกครับเพราะว่ามันบ่แม่นไก่ไก่บ้านมันเป็นไก่บ้านนั่นแหละครับแต่ว่ามันเป็นไก่ตี เพราะว่าคนเลี้ยงไก่ตีเขาจะจะบ่ค่อยกินไก่เจ้าของนะครับ บ่หน่อยนะครับผม ขาดหัวอาหารครับช่วงเมื่อกี้ บ่มีเงินครับหาก็มีเงิน ไอ้ มีแล้วสอบหนึ่งแล้วลุยเลย เมื่อกี้กำลังไงครับเกียร์ชูมือบ่มีเงิน วาย บ่หน่อยครับบ่หน่อยบอกเลย เกี่ยวเขานี่กันด้วยป่ามันเลยแหละ คุณชุ่มยังไงกับอยู่ฟังคุณครับเริ่มมาแล้วบุบบับบุบบับมาแล้ว ครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้กับบ่มีอย่างไรครับออกมาทำความสะอาด ปกติก็มาอยู่แล้วแต่ว่า มันบ่ได้แบบครั้งใหญ่ๆแบบนี้ นะครับทุกคน หลายๆคนซอยกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหลานๆมีโอ้มีวิดีโออยู่วิลล่าอาจจะอยู่กับแม่ครับ แต่ไม่ก็จะไปฮับมือเดบลู ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม